วันเนี้ยจะพาไปนั่งร้าน Namba เจ็ดห้าหก เป็นร้านอิซากายะร้านลับย่านห้วยขวาง อยู่ใกล้ๆกับพระพิฆเนศห้วยขวางเลยนะร้านเขาจะอยู่ในซอยประชาสงเคราะห์
นะ
สามสิบแปดเขาตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่น
แปด
มีมุมถ่ายรูปเยอะมากถ้ามาแล้วอ่ะอย่าลืมขึ้นมาถ่ายรูปที่ชั้นสองนะมีจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินเพียบโซนที่นั่งอ่ะเขามีทั้งด้านในแล้วก็
ถ้า นะ โซน
outdoor หรือจะเป็นโซน
หรือ
private group เนี่ยก็มีเหมือนกันเมนูก็มีให้เลือกเยอะมากราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบห้าสิบ
เม ราคา สิบ
หกสิบ อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะเหมาะกับการมาเดทหรือมา
เหมาะ
hang out กับเพื่อนสุดๆเป็นร้านที่บรรยากาศคึกคักแล้วก็ราคาดีมากๆนี้เป็นอูเมชุ
เป็น อัน
frozen เป็นเครื่องดื่ม
เป็น
signature ของทางร้าน แต่ถ้าอยากซดอะไรร้อนๆน่ะต้องซุปกิมจิเนื้อ ซุปเขาเผ็ดกำลังดี แล้วเต้าหู้ก็คือนุ่มละลายในปาก และอันเนี้ยเป็นโรลภูเขาไฟมันปู กลิ่นมันปูเตะจมูกรสชาตินัวๆอร่อยเวอร์
โหลด
แล้วก็อันเนี้ยเป็นปลาไข่ย่างกินได้ทั้งตัวแบบนี้เลยอันนี้เป็นช็อตปลาไหลญี่ปุ่น
กิน อัน
เขาจะเสิร์ฟมาให้เป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้อันนี้เป็นเค้กทูน่าอะโวคาโด top ด้วยไข่ดิบทูน่าเขาคือสดมากปิดท้ายด้วยสลัดแซลมอน
เขา อัน ท็อป ถู ปิด ผักเขาสดกรอบกินแล้วสดชื่น
ใครที่หาร้าน hang out หลังเลิกงานนะ ที่เนี่ยคือเหมาะมากๆเขาเปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีห้าเลยนะอยู่ห่างจาก
พอ นะ
เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางแค่ สี่ร้อย เมตรเอ็ม
นั่ง
อาร์ ที มาแล้วเดินต่อมาได้เลย